ของบ้านเลยนะคะ มาดูอีกเอ่อสองห้องที่เหลือค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งก็สามารถวางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้สบายๆเหมือนกันค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะมีความกว้างเหมือนกันนะคะ ตามสไตล์บ้านอยู่เจริญนะคะ ก็คือจะมีพื้นที่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นยกพื้นขึ้นมายกระดับตรงนี้นะคะ สามารถใช้เป็นพื้นที่วางหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชานะคะ หรือจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นก็ได้เลยค่ะ ท่านไหนนะคะสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ หลังนี้นะคะอยู่เจริญหนึ่งธัญบุรีคลองสี่นะคะ สามารถเข้าออกได้หลายช่องทางนะคะ ทั้งทางถนนรังสิตนครนายกและถนนลำลูกกานะคะ ตัวบ้านนะคะจะค่อนมาทางถนนรังสิตนครนายกเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ หมู่บ้านจะอยู่ตรงข้ามกับแมคโครเลยนะคะ หลังนี้นะคะ ยี่สิบสี่จุดสอง ตารางวานะคะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ ราคานะคะ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท กู้ร่วมกันได้ถึง สาม ท่านเลยทีเดียวค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบ้าน นัดหมายกับแพรวได้ทุกวันเลยนะคะ ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ